และในวันนี้ครับเราก็จะมาเล่นเซตสกินไทยทั้งทีมครับ เตรียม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  ฟิก ulti รวบสามโอ้โหสวยสวยจัดสวยจัดเอาให้หมดเอาให้หมด เออบังให้บังให้สวยเล่นต่อเลยเพื่อนแทงแล้ว นี่ไงตายหมดโกลเด้นเติมเกมร้านเติมเกมชั้นนำราคาสุดประหยัดที่มีผู้ใช้บริการมากถึงหลักหมื่นคนให้บริการเติมเกมตลอดทั้งวันทั้งคืนด้วยสโลแกนเติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้นเติม Rov ใช้เพียงแค่ Open ไอ ดี เท่านั้นอยากเติมเกมแบบถูกคุ้มต้อง add ไลน์มาที่ แอด โกลเด้นเติมเกมอย่าลืมมีแอดนำหน้านะครับใครที่มองหาร้านขาย ไอ ดี เกม Rov ต้องเพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด ที่มีผู้ติดตามมากถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คนปลอดภัยไม่มีการโกงใครกำลังมองหา ไอ ดี คุ้มๆพร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin rare เจ๋งๆเพียบราคาเริ่มต้นเพียงแค่สามสิบบาทลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปนะครับ และในวันนี้ครับเราก็จะมาเล่นเซตสกินไทยทั้งทีมครับโดยจะประกอบไปด้วยไฮยาเตะเวเลสลอเลียวไอริแล้วก็มีหน้าครับเอ๊ะแต่เดี๋ยวก่อนนะทำไมของผมมันเป็นสีชมพูอยู่คนเดียววะเนี่ยของคนอื่นเขาเป็นสีเหลืองกันหมดเลยเอ๊ะแปลกเพื่อนเฉยเลย การที่เราจะมาเล่นโรมมิ่งที่ดีได้นะครับเราต้องมากัน buff ให้เพื่อนด้วยและจะทำเสียงหล่อทำไมเนี่ยอย่าลืมช่วย mage เคลียร์กลางด้วยครับ mage จะได้เวลสองเร็วๆสวยเวลสองแล้วไปใส่สุดใส่สุดเลยเพื่อนเฮ้ยสีไพฟาร์มฟ้าอยู่ไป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 เพื่อน โอ้มันเยอะแล้วมันเยอะแล้วมันเยอะแล้วแมวแล้วเพื่อนแมวแล้วไปไปวิ่ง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  Elsu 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 นี่ไงเกี่ยวโดนเล่นเลยเพื่อนเล่นเลยแทงอยู่ตีตีไปตีไปควงอู้เยอะอีกแล้วเยอะอีกแล้วแล้วคือตัวเลนจะเอาผมให้ได้เลยไงจะเวทฟ้ามันก็มาพอจะฆ่า Elsu มันก็มาอีกอ๋อตีนกตีนกตีนกเกมชนะที่นกเกมชนะที่นกสวย ชนะแล้วเกมเนี้ยบอกเลยได้นก <laughs> เอามันได้เอามันได้นี่ไง ควงหนึ่งทีสวยโอ้โหแต่มันแรงว่ะกลับบ้านก่อนเพื่อน กำลังวิ่งไปอยู่รอแป๊บรอแป๊บพี่กำลังวิ่งไปพี่ขาสั้นเอ้ยเพื่อนใส่สุดอย่าพึ่งเพื่อนแป๊บหนึ่ง ฟิกรวบตึงๆนี่ไงฆ่ามันฆ่ามันเพื่อนเออสวย เอ้ยได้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 โอ้โหไม่โดนโอ้โห จริงๆอันนี้ผมตั้งใจตายนะครับผมเพราะว่าผมอยากจะรู้ไงว่าสกินสวยระดับนี้มันจะมีท่าตายหรือเปล่าเอ้ย ดีมากเพื่อนต้องตีมังกรอย่างนั้นแหละถูกแล้วบอกแล้วว่า Specheaw สอนมาให้ตีมังกรเพื่อความรวยเอามังกรดีกว่าเพื่อความรวยครับทุกคนต่อมาก็รอเอามังกรเหมือนเดิมครับเพื่อความรวยลำมังกร ลำมังกร เอามังกรไหมเอามังกรไหมเออมังกรดีกว่าเพื่อความรวย
บ้านผมรวยครับ แค่นี้แหละ ครับ
เอ้ยอสุอสุเอ้ยมันหลบโอ้โหหลบเก่งเอ้ยสีไพมาสีไพมาโอ้โดนเต็มๆถอยเลยถอยเลยถอยเลยเพื่อนเราไม่อยู่เพื่อนเราไม่อยู่ โอ้ skill รัวจริงๆอ่ะเน็ตโอ้โอ้กระตุกโอ้โหไม่โดนทำไมมันเกี่ยวไม่โดนเพื่อนมาแล้วเพื่อนเราเร็วโอ้โหเป็นล้านเลย เรียบร้อยฮะเราจะคิดถึงนายตลอดไปล้อเลี้ยวเฮ้ยเงา Elsu นี่นี่นี่อยู่ในพุ่มนี่ไง ulti สวยลำเพื่อนลำลำลำอ่าเรียบร้อย โดนผลักในเกมนี้นะครับบอกเลยว่าเล่นได้ยากลำบากมากเพราะว่าเจอแอนเนตแอนเนตก็เป็นตัวละครที่แก้มีหน้าได้อย่างดีเลยนะ เอาได้เอาได้เอาได้เอ้ย Elsu Elsu นี่ได้ไง ulti อ้าว Elsu โดนไปไหนจ้า ลาก่อนลาเธอได้สักที ลาก่อนเด้อสองวิสองวิสองวิไม่ดึงเฮ้ยไม่ได้ว่ะโอ้ยเพื่อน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 ใส่สุด เพื่อนเอ้ยถอยถอยเลยถอยเลยไม่ได้ละโชว์ท่า warp กันหน่อยเน่โคตรเท่ครับผมมีพญานาคบินรอบตัวแล้วก็มี sound effect แบบอลังการ เอเนจ๋าพี่รำคาญเธอเหลือเกินเอเนจ๋าเอามันเพื่อนเอามัน ulti สวยเล่นเลยลำเลยลำเลยโอ้โหมันผลักอีกแล้วดูดีเอ้า Elsu Elsu ไปอยู่ตรงนั้นได้ไงจ๊ะ Elsu จะหนีไปไหนไม่รอดแล้วบังให้เพื่อนมันจะซูมระวังนะบังให้นี่ไงปาดคอหอยไปหนึ่งที อันแน่มีเด็กหลงอยู่คนนึงเล่นเลยเพื่อนเล่นเลยมีเกียวนี่ไง ulti สวย เล่นเพื่อนเล่นแทงอยู่แทงอยู่ไม่แทงแล้วไม่แทงแล้วเจ็บเกิน <laughs> โอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แอนเนตมาถอยเลยเพื่อนมาโชว์ท่า warp กันอีกสักรอบนี่โคตรเท่บอกเลยว่าใครเป็น main roaming ต้องจัดแล้วครับ skin เนี้ย อ่าบวกกันอีกแล้วมาแล้วเพื่อนมาแล้วฆ่ามันสวย จะหนีไปไหนจ้าจะหนีไปไหนจ้าไม่ต้องใช้ ulti เลยเลือดเหลือนิดเดียวตีป้อมเลยตีป้อมเลยเกมชนะที่ป้อมครับทุกคนเกมชนะที่ป้อมสวยเฮ้ยตัวเลนมันดันกลางยาวเราเอาล่างได้ปะเอ้ยสีไพ ulti ไปแล้วเล่นเลยเพื่อนเล่นเลยมีเกี่ยวมีเกี่ยวเกี่ยวฮึบ ฮึบโอ้โหไม่ถึงเหลือไว้นิดเดียวมันห้อยหลวงปู่อะไรวะนั่นน่ะไม่เป็นไรได้ป้อมอยู่ ซูมซูมซูมอันนี้ไม่โดน <laughs> ทำอะไรฮะเล่นเลยเพื่อนลำโอ้โหมันพังอีกแล้วเฮ้ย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 สีไพมันเอาจริงสีไพมันเอาจริงมาดิมาดิมาดิตายนะมีรวบมีรวบหนึ่งวิหนึ่งวิฮึบ นี่เอ้า ยังไม่ตายอีกโอ้โหหนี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 เลยหนีเลยโอ้โหมันห้อยหลวงปู่อะไรกันวะเนี่ยบอกเลยครับว่าทีมฝั่งนู้นเหนียวมากๆฆ่าไม่ตายสักทีกำลังไปอยู่เวเลสกำลังไปยื้อไว้แข็งใจไว้มาแล้วฟึบเอ้า <laughs> combo แล้วเราไปเกี่ยวตอนที่ passive พอดี สวยไม่เป็นไรได้อยู่ก็ถือว่าเป็นแผนเออเป็นหนึ่งในแผนของเราอยู่แล้วเฮ้ยเฮ้ยฉี่อยู่ล่างคนเดียวไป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 เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลยมีเกี่ยวเล่นเลยเพื่อนสวยสวย เกี่ยวหนึ่งทีฟุบโอ้โหไม่ตายอีกแล้วถามจริง เฮ้ยมันห้อยหลวงปู่อะไรกันวะเนี่ย เล่นหนอเล่นหนอตรงกลางอ่ะมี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  skill ครบมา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  มารวบสาม ulti โอ้โหหายฝั่งตรงข้ามหายหมดเหรอทีมกูเนี่ยหายหมดเลยแฮ่ หนึ่งตัวสองตัวสามตัวเอ้ยสามตัวสามตัวมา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 เตรียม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  ฟิก ulti รวบสามโอ้โหสวยสวยจัดสวยจัดเอาให้หมดเอาให้หมด เออบังให้บังให้สวยเล่นต่อเลยเพื่อนแทงแล้วนี่ไงตายหมดมาดิครับตีป้อมตีป้อมได้ตีป้อมได้มีน่าจะไม่ทนมีน่าจะ ซอยซอยซอยมีน่าไม่ทนแล้วมีน่าจะตีป้อม โอ้ยขี่มาถอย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 เอ้ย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 ใจเย็นพี่ใจเย็นครับพี่ คลิปกลางเข้าคลิปกลางเข้าจบบ้านจบบ้านกันเถอะใครเกิดใครเกิดใครเกิด Elsu Elsu เอาได้เอาได้เอาได้นี่ไงอันตียัสหน้าไปเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ยแย่แล้วเพื่อนไม่มีสักอย่างไม่มีล้างไม่มีล้างไม่เป็นไรได้อยู่ไม่มีล้าง เกี่ยวสองสวยเอามันให้ตายเฮ้ยอติโอ้โหโดนป้อมตีเรียบร้อย ไปไหนจ้าสีไพขอพี่เกี่ยวหน่อยเกี่ยวเอ้า <laughs> มันวาร์ปไปตรงนู้นได้ไงอะโป ฆ่ามันมันโป ทุกคนมันโป นี่ไงโป เฮ้ย Elsu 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 ยืนซูมยืนซูมเหรอจ๊ะยืนซูมทั้งวันไม่ตีธรรมดาก็ต้องโดนแบบนี้แหละ มามาให้หมดตอนนี้ถึกแล้วมานี่ยืนรับ skill ชิวๆโอ๊ยมันเอาจริงมันเอาจริงเล่นเพื่อนเล่นเลยเล่นเลย เอามันเออไม่ถึงเออปมตีถอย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 เพื่อนถอย เอาบนเอาบนเอาบนคลิปเข้าคลิปบนเข้าป้อมเร็วคลิปบนเข้าไปเลยเออตีป้อมเพื่อนตีป้อมอ้าวไม่มีคนตีป้อมเกี่ยวซะเลยอุ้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 ยเอ้ยบังให้บังให้เอ้ยเกือบตายบังให้ทำไมวะเลือดเราก็น้อยเนี่ย <laughs> มาสกินไทยรวมตัว Assemble
Assemble.
ไปลุยเฮ้ เอาตัวไหนดีเออสวย Elsu เลยเอา Elsu เลยมันล้างมันล้างแล้วมันล้างแล้วอ่ามันผลักแล้วด้วยมามาอันตียัดหน้าไปเลย เกี่ยว Elsu สวยพลังของสกินไทย Assemble เล่นเลยเพื่อนเล่นเลยหมดทุกอย่างแล้วสวยหมดตี เฮ้ยเพื่อนโอ้โหเพื่อนเพื่อนเพื่อนสุดจัดเพื่อนเดินเข้าบ่อไปแล้วเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยสุดจัดกันจริงแต่ละคนโอ้เรียบร้อยอ๋อมีก็เกิดเย้และก็ชนะไป และคลิปนี้ก็ฝากคอมเมนต์คำว่ามัจฉาไล่ลำด้วยครับ และสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง Specheaw ด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ